คือนาวอะสงสัยมากว่ากรณีที่ของลูกทูตอะค่ะกับทหารอียิปต์มันจะกระทบกับมาตรการ อะไรนะเที่ยวปันสุขใช่ไหมกับ
อ่ะ ยังไงบ้าง
ยังไงบ้างแล้วไหนจะแบบโครงการ
อ่ะ travel bubble ในอนาคต
ใช่ ใช่ไหนตอนแรกที่แบบว่า
กระทบไปเยอะเลยเหมือนโดมิโนอ่ะ
เออ
กลายเป็นว่าพอมาเจอ2เคสนี้เข้ามานะคะก็
อืม
ทำให้คนเนี่ยเริ่มกลับมาเหมือนกับว่า มี social distancing เพิ่มมากขึ้นละ
อย่างนี้
เริ่มกลัวมากขึ้นคนที่เลิกใส่แมสไปอาจจะมีการกลับมาใส่อีกครั้งหนึ่งเพราะเราไม่รู้เลยว่าคนที่ ทหารอียิปต์กับ ลูกทูตซูดานเนี่ยเขาไป expose กับใครมาบ้างเพราะฉะนั้นคนก็เริ่มกลับมาเหมือนมีความกลัวมากขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ที่น้องเราถามว่า
อืม
impact ตัวเที่ยวปันสุขยังไง
อืม
พูดง่ายๆเลยตอนนี้คนไม่มีใครไปเที่ยวจังหวัดระยองแล้วที่
ระยอง
booking ผ่านมาไปขออยู่ไปโรงแรมพวกนั้นก็ booking น่าจะหายไป
อืม
แต่ว่าโชคดีที่อย่างโรงแรมของอย่างเอราวัณเนี่ยค่ะที่เขาเปิดไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของพัทยากับหัวหินก็อาจจะไม่ได้ impact มาก ยังไม่ค่อยได้มี
อืม
listed company ที่ไหนที่มีโรงแรมในระยองเป็นสัดส่วนรายได้หลัก โชคดีไปข้อนี้
อืม โชคดีโชคดีที่อยู่จังหวัดนี้
แต่ถามว่า ใช่แต่
<laughs> อ่ะ
ถามว่าคนกลัวไหมคนก็อาจจะเหมือนมีการแบบ ไม่อยากไปเที่ยวละ กลัวเพราะไม่รู้ว่าคนที่เขาไป
อืม
expose มาออกจากระยองไปเที่ยวจังหวัดใกล้เคียงหรือเปล่าไง
อืม
ก็อาจจะมีความกลัวมากขึ้นประกอบกับว่าอีกอันนึงเลยเนี่ยที่ impact แน่ๆเลยก็คือตัวของ travel bubbles ซึ่งจริงๆเนี่ย
อืม
ถ้าตามข่าวมาเรื่อยๆเนี่ยคือข่าวจะงงมากเลยเดี๋ยวคนนู้นกระทรวงนี้ออกมาบอกว่าจะเปิดละอีกกระทรวงนึงบอกว่าไม่ได้อะไรเงี้ย
อย่าเพิ่งอ่า
ขัดกันไปขัดกันมาแต่ว่าพอดีเราได้มี conference call กับทาง AOT ไป
อืม
เมื่อวันจันทร์
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ AOT ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมาตรการนี้ถ้าเกิดเปิดเมื่อไหร่เนี่ย สนามบินของเมืองไทยเนี่ยพร้อมให้บริการแล้วคือไม่ว่าจะ
อืม
notice แค่แบบวันสองวันล่วงหน้าเขาก็พร้อม operate พร้อมรับ commercial flight กลับมาเต็มที่แต่ที่ประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยคือตอนนี้ประเทศแรกที่เขาเสนอขึ้นมาคือเป็นญี่ปุ่น
อืม ทำไมเหรอคะ
ว่าเราจะจับคู่กับญี่ปุ่น
แล้วญี่ปุ่นมัน
แต่กลายเป็นว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกว่าวันหนึ่งยังติดเชื้ออยู่เป็นร้อยอยู่เราจะไปเอาเขามาทำไม
อ๋อ
ทำไมเราไม่เปลี่ยนไปเป็นไต้หวันหรือว่าเกาหลีใต้ที่มีการควบคุมโรคได้ดีกว่าแต่อันนี้ก็แล้วแต่ทางกระทรวงต่างประเทศหรือว่ากระทรวงการท่องเที่ยวว่าเขาจะจับคู่ประเทศไหนแต่จริงๆประเทศที่ประเทศไทยอยากได้มากที่สุดคิดว่าประเทศไหนอยากคู่กับใคร
<laughs> อืม จีนเหรอ
จีน
จีนอืม
เพราะจีนจริงๆเขาก็ถือว่าคลีนใช้ได้
อืม
แล้วจีนเนี่ยก็อย่างที่ทุกท่านทราบอยู่แล้วว่าเป็นสัดส่วนนักท่องเที่ยวหลักในประเทศไทย
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราเปิดให้เขาเข้ามาเขาน่าจะอยากมาแหละ
จีนกับอินเดียปะแล้วของอินเดียเป็นยังไงบ้างคะ
จีนกับอินเดียโอ้ยแต่อินเดียอย่าเพิ่งไปพูดถึงเลยใช่ใช่อย่าเพิ่งไปเอาเขาเข้ามาเลย
อย่าเพิ่งเลยใช่ไหม อ่า
ก็
อืม
อันนั้นก็ยัง
เราอยากได้เขาแล้วเขาอยากได้เราไหม
ระบาดหนักอยู่ จีนใช่ไหม พอยนี้เลยคือเขาอาจจะยังไม่ได้อยากมาประเทศเรา คือหลักๆเนี่ยจริงๆถึงแม้ว่าประเทศเราจะ contain ได้แล้ว แต่ว่าคือจีนเนี่ยด้วยความที่ประเทศเขาใหญ่มาก
อืม
เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ลำบากเลยว่าตอนเนี้ยเขาปิดประเทศ ไม่มีนักท่องเที่ยวใช่
อืม
แต่กลายเป็นว่าเขาเที่ยวเองในประเทศได้
อืมเพราะจริงๆถ้าดูตัวเลข PMI ของจีนอ่ะเขาก็เหมือนฟื้นตัวได้ด้วยตัวเขาเองแล้วนะ
ฟื้นแล้วใช่เขาอยู่ได้ด้วยตัวเขาเองเขาไม่ได้ต้องการเราแต่เราอะต้องการเขาใช่
อ่า ต้องการเขา อ่า
เราอยากได้เขาแต่เขาอาจจะไม่อยากได้เราเขาโอเคในประเทศเขาแล้ว
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องรอดูต่อไปซึ่งจริงๆแล้วถ้าถามนะคะก็จากเดิมเนี่ย Travel Bubbles อาจจะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมตอนนี้ก็อาจจะเลื่อนไปอีกอย่างเร็วก็อาจจะเป็นสักไตรมาส 4
อืมแล้วมีแนวโน้มที่จะขยายมาตรการเที่ยวปันสุขไหม
เที่ยวปันสุขมีโอกาสใช่
เพราะว่าเหมือนแบบว่าตอนเนี้ยมันเหมือนแบบ เอาออกมาประจวบเหมาะกับทุกคนที่แบบเหมือนเริ่มแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะกลัวแล้วก็เสียความเชื่อมั่นไประยะหนึ่งเลยนะคิดว่า
กลัวด้วย อันนี้จะยืดไหมอาจจะต้องดูที่งบประมาณว่า โควต้าถูกใช้หมดหรือยัง
อืม
รัฐบาลมีเงินที่จะมา subsidize ในเฟสต่อไปพอไหมหรือว่าอาจจะมี
อืม
sector อื่นที่เขามีความจำเป็นที่ต้องได้รับการเยียวยามากกว่าท่องเที่ยวหรือเปล่า
อืมก็ต้องใช้คำว่าโปรดติดตามตอนต่อไป
ใช่ค่ะ
สำหรับมาตรการนี้
ใช่
แต่ก็ขอให้ อยู่รอดปลอดภัยทุกคนนะคะ
ใช่ แล้วก็ขอย้อนไปอีกนิดนึง
อีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งพอดีว่า
เมื่อกี้พูดถึงเรื่อง travel bubbles ไปแล้ว
อ่าอ่าอ่า
ถามว่านอกจาก impact ท่องเที่ยวแน่ๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
มีอีกตัวหนึ่งที่ impact เลย
ตัวไหนคะ
โรงพยาบาล
โรงพยาบาล
ถามว่าทำไม เพราะว่าโรงพยาบาลตอนนี้ travel bubbles ก็คือจะเปิดให้ กลุ่มที่เป็น medical tourism เนี่ยเข้ามาในประเทศถูกไหมคะ
อืม อืม
ถ้าไม่มีอันนี้ปุ๊บ โรงพยาบาลที่มีสัดส่วนรายได้ที่มาจากผู้ป่วยต่างชาติสูงเนี่ยก็จะได้รับ impact ต่อไปเรื่อยๆ อย่างตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นของ
อืม
BDMS เนี่ยสัดส่วน ลูกค้าคนไข้ต่างชาติอยู่ที่ 30% ยังไม่ได้สูงที่สุดสูงที่สุดคือจะเป็นกลุ่มของบำรุงราษฎร์ที่
ค่ะ อืม
65% ถัดมาก็จะเป็นพระราม
อืม
9 ที่ 15% BCH ที่
อื ม
10% แล้วก็ต่ำที่สุดก็คือตัวของ CHG ที่ 3% เท่านั้น
อืมโรงพยาบาลพระรามเก้าหนูเพิ่งเห็นว่าเขามีตึกใหม่
ตึกใหม่ใช่ก็จริงๆเปิดมาเพื่ออาจจะรองรับ
อ๋อ
กลุ่มผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้น
แต่
แต่ตอนนี้ผู้ป่วยไม่เพิ่มขึ้นเลย
อืม
คนก็ยังคงหลีกเลี่ยงไปโรงพยาบาลนะคะ
อืม
แล้วก็โรงพยาบาลตอนนี้ก็เหมือนกับกลายมาเป็นว่า เน้นฐานผู้ป่วยในประเทศ
อืม
ก็กลายเป็นเริ่มมีโปรโมชั่นคล้ายๆกลุ่มอสังหาเลยแข่งกันลดราคา โรงพยาบาลเขาก็ล
เริ่มมีลดราคา
ดค่าห้องลดค่าหมอลดค่ายาลด
อ่า
50% 30% สมมุติใครมี plan ที่จะผ่าตัดตอนนี้ก็รีบๆไปเลยเพราะว่า ค่าห้องก็ถูกด้วยแล้วก็อีกอย่างคือตอนนี้เนี่ยคนยังไม่ได้กลับไปโรงพยาบาลเยอะโรงพยาบาลก็อาจจะยังปลอดภัย
อืม
อยู่ตอนนี้
อืมที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
ไปได้ คือที่ที่ปลอดภัยที่สุดค่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นก็ travel bubbles ก็คือ impact ทั้งกลุ่มท่องเที่ยวโรงแรมต่างๆแล้วก็กระทบมาถึงกลุ่มโรงพยาบาลด้วย
อื อ๋ออีกเรื่องหนึ่งค่ะพี่เบฟพอดีว่าสัปดาห์นี้เนี่ยมันมีการเพิ่มทุนของตัวมิ้นที่กำลังจะเริ่มเขาเรียกว่าอะไรเริ่มใช่เริ่มจ่ายตังค์
เริ่มจ่ายตังค์ วันที่ 17ถึงวันที่23
ใช่ คราวนี้ก็เลยอยากถามว่าถ้ามีสิทธิ์เนี่ยควรเพิ่มไหมหรือว่ามีมุมมองต่อการเพิ่มทุนครั้งนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ ก็ราคาเพิ่มใช้สิทธิ์นะคะก็ RO ตอนแรกออกมาที่ 18.9 บาท
อืม
ก็เขาก็ปรับลดลงมา เหลืออยู่ที่ 17.5ก็อาจจะเป็นการเหมือน
อืม
ดึงดูดให้ใช้สิทธิ์เพิ่มมากขึ้นเพราะเป็นราคาที่ต่ำกว่ากระดาน
อืม อ๋อเพราะตอนนี้มันน่าจะประมาณ18บาทเนาะตอนที่เราคุยกัน
ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันต่ำลงมาปุ๊บถ้าเราไปใช้สิทธิ์เนี่ยก็ถือว่า
อืม
ได้กำไรอยู่แต่ว่าถามว่าแนะนำให้ใช้สิทธิ์ไหมคือถ้าเป็นการลงทุนในระยะยาวเนี่ย เราก็ถือไปเลยได้ถือไปเรื่อยๆเลยแถมจะได้
อืม
warrant มาอีก เขาจะมีแจก
อืม
มิ้นท์วอลเจ็ตด้วยนะคะก็แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นใน
อืม
short term เนี่ยเราก็ยังคงแนะนำหลีกเลี่ยงกลุ่มนี้อยู่ดีเนื่องจากว่าอย่างที่บอกไปตอนต้นว่าจริงๆโควิดเนี่ยมันยังไม่คลี่คลายแถมมาเจอเคสใหม่2เคสไม่ว่าจะเป็น
อืม
คุณอียิปต์หรือว่าคุณซูดานเนี่ยที่กลายเป็นทำให้ตอนนี้การท่องเที่ยวเนี่ยเริ่มน่ากลัวอีกครั้งหนึ่งแล้วก็วัคซีนเนี่ยก็ยังไม่ออกมา
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการท่องเที่ยวเนี่ยมันจะถูกกดดันต่อไปเรื่อยๆแล้วการท่องเที่ยวในประเทศเนี่ยคาดว่าปีหน้าปี 2021 เนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวอาจจะอยู่สักประมาณ 20 ล้านราย ซึ่ง
อืม
มันต่ำกว่าปีที่แล้วครึ่งหนึ่งเลย กว่ามันจะกลับไปเลเวลเดิมที่
อืม
39 ล้านรายได้เนี่ยอย่างเร็วอาจจะเป็นปี 2022 ก็คือใช้เวลาค่อนข้างนาน
อืม ก็คือถ้าแล้วคำว่าลงทุนระยะยาวของพี่เบฟเนี่ยคือมองไป
มองไป 2-3 ปีเลยจบโควิดเลยถ้าโควิดหมดปุ๊บคนกลับมาท่องเที่ยวได้มีวัคซีนเนี่ยหุ้นกลุ่มโรงแรมเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมใช่แต่ตอนนี้ราคาก็อาจจะอยู่แถวๆนี้ไม่ได้ตกต่ำไปกว่านี้แล้ว
จบโควิดเลยใช่ไหม อืม ทุกอย่างก็น่าจะกลับมาเหมือนเดิมใช่ไหม อืม อืม
เพราะจริงๆถามว่าโรงแรมมันโลไปหรือยังก็คือคิดว่าโลไปเรียบร้อยแล้วแหละในช่วงที่เขาล็อกดาวน์กันตอนเดือนเมษาพฤษภา ตอนนี้พอเขากลับมาเปิดปุ๊บอย่างน้อยมันก็มี
อืม
demand ในประเทศที่คนเริ่มออกไปเที่ยว
อืม โอเคก็เดี๋ยวไปบอกลูกค้าก่อนนะ
<laughs> ได้
วันนี้ต้องขอบคุณพี่เบฟมากๆเลยที่มาพูดคุยกับเราเนอะทั้งเรื่องของอสังหาริมทรัพย์แล้วก็เรื่องของโรงแรมกลุ่มท่องเที่ยว
ได้ แล้วก็แวะไปโรงพยาบาลมาด้วยนิดนึง
อ่า
ไงก็รบกวนฝากติดตามรายการของเราทุกๆอาทิตย์นะคะ
<laughs> ค่ะเรามีออกมาทุกสุดสัปดาห์เลยค่ะทั้งติดตามได้ทางช่องทาง Facebook YouTube นะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยค่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ